น้ำพริกเห็ดดำหวานจ้า ผัดแบบพริกเผา รสชาติเปรี้ยวหวานจ้ะ นำเห็ดที่ฉีกเป็นชิ้นเอาไปอบจ้า นำมาทอดกรอบ เพื่อทำน้ำพริกนะคะ อันนี้กระเทียมผัดหอมเจียว สวัสดีค่ะ มื้อนี้สาวเดือนสิพามาเฮ็ดน้ำพริกเห็ดเนาะค่ะเนาะ ผัดแบบเปรี้ยวหวานเนาะค่ะเนาะ นำเห็ดที่ได้มาเนาะจ้ะ เอาไปล้างทำความสะอาด แล้วก็นำมาฉีกนะคะ ฉีกเป็นชิ้นๆแบบนี้จ้ะ เห็ดดำหวานสดๆที่ได้มา ที่ไปเก็บมาล่ะจ้ะ เนาะค่ะเนาะ สินำมาฉีกจั่งซี้จ้ะ แบบนี้ค่ะ จะเอาไปอบนะคะ เอาไปอบ พอให้มันแบบว่ากำกามนะจ๊ะ พอให้มันยุบๆค่ะเนาะ ฉีกไปเห็ดเนี่ยประมาณเอ่อสามร้อยกรัมได้ค่ะ สามร้อยถึงห้าร้อยกรัมนะจ๊ะ สาวเดือนกะเอาเนาะค่ะเนาะ สาวเดือนก็สิฉีกให้มันแล้วก่อนได้อจ้ะเด้อ ละสิพาไปอบค่ะ อบเครื่อง เครื่องอบแห้งนะจ๊ะ นี่จ้ะ สินำไปอบเนาะค่ะเนาะ สิไปอบให้มันยุบๆค่ะ แล้วสาวเดือนสิเอามาทอดเนาะค่ะเนาะ ไปจ้ะ ไปเบิ่งรับชมกัน
สาวเดือนเจียวหอมกับกระเทียมจ้ะใส่กัน เจียวทอดกรอบหอมเลยค่ะ สาวเดือนเอาเห็ดดำหวานไปอบแห้งเนาะค่ะเนาะ อบสองชั่วโมงค่ะนี่เอามาทอดกรอบค่ะ ทอดให้กรอบเลยจ้ะ ค่ะ เรามาเฮ็ด เอ่อ น้ำอันนั้นมันแหมจ้ะ น้ำอิหยังก่อน น้ำหวานสามรสเนาะค่ะเนาะ ซอสสามรส เออ มาเฮ็ดซอสสามรส มีกะ มี เอ่อ น้ำตาลทรายเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มะขามเปียก แล้วก็น้ำตาลปี๊บ เอาความหอมนำเนาะค่ะ น้ำตาลทรายแดงจ้ะ สาวเดือนใส่เนาะค่ะเนาะ กับเกลือค่ะ เดี๋ยวสาวเดือนสิเขียนให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะว่าใส่หยัง สูตรสาวเดือนเด้อค่ะเด้อ สาวเดือนทอดเห็ดเนาะค่ะเนาะ สาวเดือนบ่มักกรอบปานใด สาวเดือนเอาแบบนิ่มๆพอแล้วก็ทอดกระเทียมกับหอมแดงแล้วก็ทอดใบมะกรูดค่ะ สาวเดือนว่าสิใส่เฮ็ดเป็นน้ำพริกค่ะพี่น้อง น้ำพริกแบบเฮ็ดแบบว่าน้ำพริกเห็ดทอดกรอบจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ สาวเดือนสิใส่พริกผงนำค่ะ สาวเดือนใส่พริกผงเนาะค่ะเนาะ ก็สิคั่วไปจักหน่อยค่ะ แล้วก็เครื่องทั้งหมดใส่จ้าพี่น้องจ๋า คนทุกอย่างจนแห้งค่ะพี่น้องจ๋า หอมค่ะ หอมมากเลย มาเบิ่งตอนแล้วจ้าพี่น้องจ๋า ซิมรสตามใจเลยจ้า ไว้เฮ็ดตามสาวเดือนก็แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ใส่เครื่องหลายๆหอมค่ะ ไว้กินกับข้าวเหนียวเนาะพี่น้องเนาะ ไว้ไปกินกับข้าวสวยเนาะค่ะเนาะ โอ้ยเนี่ยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เป็นน้ำพริก <laughs> น้ำพริกผัดเห็ดดำหวาน รสชาติเปรี้ยวหวาน อร่อยจ้ะ คล้ายๆผัดพริกเผาจ้ะ สีดำเพราะว่ามันเห็ดดำเนาะค่ะเนาะ มาค่ะ กินข้าวกับสาวเดือนจ้า น้ำพริกผัดนะคะเนาะ เห็ดดำหวานจ้ะ แซ่บจ้ะ หอมหวานเปรี้ยวค่ะ คล้ายน้ำผัดพริกเผาค่ะ เก็บไว้กินนานๆจ้ะ อาหารแปรรูปสาวเดือนจ้ะพี่น้องนี่จ้ะ